ห้ามเห็นฟัน จับขา จับหัว จับจมูก จับปาก จับเอว จับคอ จับคอ จับท้อง จับคิ้ว จับหู จับตา จับหัว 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 ห้ามเห็นฟัน หลับตา หลับตา น้องน้ำอิง อย่าติดเล่นนะ นี่หลับตา ลืมตา กระพริบตาสามที ยิ้ม หัวเราะ ร้องไห้ ทำหน้าผี ทำหน้าผีน้องโอ๊ตทำหน้าผีดิ ยักคิ้ว กระพริบตาสองที ผึ่งจมูก